สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี JK เกษตรฟาร์มทุกๆคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ จะพาท่านผู้ชมครับมาชมผลงานลูกโรเบิร์ตนะครับ ลูกโรเบิร์ตเกิดจากแม่ หมามันลูกผสมนี่เพิ่งคลอดมาได้ลูกสาวนะครับ ได้ลูกสาวนี่ ดูแม่นี่ เพิ่งคลอดนะครับ ลูกสาวโรเบิร์ต นี่หน่วยก้านเป็นไงครับนี่ สวยงามเลยครับ โรเบิร์ตเพิ่งคลอด เกิดจากแม่ โครงสร้างดีๆนะครับ เนื้อการก็มาดี นี่ ลำตัวนะครับเพิ่งคลอดมาผลงานนะครับ ท่านใดที่กำลังตัดสินใจในการเลือก ใช้พ่อพันธุ์นะครับ เอาไปปรับปรุงพัฒนาแม่พันธุ์ในฟาร์มนะครับ นี่ก็เป็นอีกตัวตัวเลือกหนึ่งนะครับ ผลงานโรเบิร์ต